พระธรรมปัญญาจารย์ช่วยให้เราเข้าใจความหมายและจุดมุ่งหมายของชีวิต ปัญญาจารย์ซึ่งน่าจะหมายถึงกษัตริย์โซโลมอนได้พยายามทำความเข้าใจความหมายของชีวิต เขาพยายามแสวงหาคำตอบในทางแห่งความสุขสำราญแห่งโลกนี้ ก็พบแต่ความว่างเปล่าและไร้ประโยชน์ของสิ่งสารพัด เขาได้สังเกตและใคร่ครวญถึงการหายไปอย่างรวดเร็วของความร่ำรวย ความสุขและความสำเร็จ เขาได้เปิดเผยความอนิจจังของการแสวงหาความสำเร็จในสิ่งของของโลกนี้ ปัญญาจารย์ได้ใคร่ครวญถึงการผ่านไปของเวลาและฤดูที่เปลี่ยนไปของชีวิต ซึ่งเตือนเราให้เห็นถึงความล้ำลึกของเวลาของพระเจ้า และความแน่นอนของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตท่ามกลางการไตร่ตรองเหล่านี้ ปัญญาจารย์ดึงความสนใจไปที่อำนาจอธิปไตยของพระเจ้า เขาหนุนใจให้เรายอมรับต่อพระประสงค์ของพระเจ้า เพื่อเราจะสามารถชื่นชมยินดีและพบกับความปิติยินดีในความสุขแบบเรียบง่าย และชื่นชมในสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้แก่เรา พระธรรมปัญญาจารย์ชวนเราให้ใคร่ครวญถึงความสั้นของชีวิต และใคร่ครวญถึงการมีชีวิตอยู่อย่างมีความหมาย ให้เราจดจำไว้ว่าความสำเร็จที่แท้จริงของมนุษย์นั้น คือการได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า จงให้ความสำคัญแก่คุณค่านิรันดร์มากกว่าการแสวงหาสิ่งของชั่วคราวในโลกนี้ อย่าให้เราหลงติดกับสิ่งยั่วยวนของโลกนี้ ซึ่งนำเราไปสู่ความว่างเปล่า ปัญญาจารย์เรียกร้องให้เราวางใจในอำนาจอธิปไตยของพระเจ้าและเวลาของพระองค์ แม้ว่าเราจะไม่เข้าใจวิถีทางของพระองค์ก็ตาม ขอให้เราวางใจในพระเจ้าผู้ทรงถือชีวิตของเราไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ให้เราชื่นชมยินดีกับพระพรและความสุขง่ายๆที่พระเจ้าประทานแก่เรา การซาบซึ้งในพระคุณของพระเจ้าเป็นกุญแจสู่ความพอใจในทุกช่วงเวลาของชีวิต ขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยมุมมองนิรันดร์แสวงหาพระประสงค์ของพระเจ้าในทุกสิ่ง และค้นหาความสำเร็จที่แท้จริงของเราในพระองค์ ขอพระเจ้าผู้ทรงดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลทรงอวยพระพรคุณครับ